ใครๆ ก็ชอบคิดว่าอ้อมันสายบุญ เข้าวัดตลอด แต่วันเนี้ยอ้อจะพาทุกคนไปดูว่าอ้อก็ลุยได้เหมือนกัน เรามาเริ่มกันที่วัดพระธาตุหริภุญชัย หรือจะเป็นลานเจ้าแม่จามเทวีดีนะ ล้อเล่นน่ะ พาไปที่อื่นบ้างก็ได้ ที่เนี่ย Mickey Mouse Museum สายชิค ต้องเช็คอินหน่อยแล้ว ของสะสมเพียบ หรือสายลุย ถ่ายรูปสวยๆ อ้อก็พามาได้นะ จะลองมาลุยมาถ่ายรูปด้วยกันไหม ลองเปิดใจลุยลำพูนด้วยกันสักครั้งนะ
มาเหอะ มาเที่ยวกัน